พม่าทำไมยังไม่ปล่อยตัว4คนไทยที่ ทหารเขาจับตัวไปครับพี่นก พอจะมีข้อมูลลึกๆไหมฮะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ผมว่า
เพราะ
ผมว่าไอ้เรื่องนี้มันมีการเมืองอยู่เบื้องหลังนะ การเมืองระหว่างประเทศเขาต้องการอะไรบางอย่าง
อืม
เพราะมันเปิดศึกเรื่อง <laughs> สองสาม ไอ้ชายแดนเลยนะ ทั้งจาก
อ่าใช่ครับ
ไอ้จากเชียงรายใช่ไหมฮะ จากไอ้ กับกลุ่มว้าที่เชียงรายนะครับ
อืม
แล้วก็มาที่ทะเลทางใต้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างเงี้ย มันเป็นแผนการของ ทาง พม่าที่เขากำลังเล่นอะไรกับไทยอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็ทางการไทยก็เงียบเลยเรื่องนี้ นะ เงียบเลยแล้วปกติเนี่ยเรื่องของการลุกล้ำดินแดนทางทะเลเนี่ยนะไปจับปลาจับอะไรมันเป็นเรื่องที่คุยกันได้ง่ายๆใช่ไหมครับ
ครับ อืม
แต่นี่มันทำไมถึง
ครับ
ตึงเครียดอย่างนี้ นะ
ครับเพราะว่าช่วงวันศุกร์ที่คุยกับพี่หมูวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยของทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ เจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ยเหมือนกับว่าได้มีการเจรจาตกลงที่จะมีการปล่อยตัวคนไทยไปที่จังหวัดระนองแล้ว นะแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็ไปเกอร์
อืม
นะจนกระทั่งไม่มีความเคลื่อนไหวในช่วงบ่าย
ครับ
ในช่วงแรกที่มีการตกลงบอกว่าจะมีการส่งตัวให้เนี่ยก็ประมาณสักบ่ายสองกว่าช่วงวันศุกร์นะครับ แต่ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวทางฝั่งพม่าเนี่ยไม่มีเลยจนกระทั่งล่าสุดเช็คกันอีกรอบ
ครับ อืม
เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าทางรัฐบาลเองนะรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็บอกว่ามันมีขั้นตอนของทางการพม่าที่จะมีการปล่อยตัว
อืม
ครับอืม
ในทางการเมืองเนี่ยปกติแล้วเรื่องการต่างประเทศเนี่ยนะครับ
อันนี้ผมดูแล้วเนี่ย อืม
ครับ
ก็มักจะใช้ในทางการเมืองในการหาคะแนนได้นะครับ
อืม
อันนี้นี่เป็นหลักรัฐศาสตร์เลยครับพี่ชาติครับก็คือว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาชอบใช้นะฮะ
ครับ
ว่าชอบใช้ไอ้เรื่องต่างประเทศเนี่ยเป็นคะแนน แต่แปลกใจว่า
ครับ
เอ๊ะหนนี้นี่รัฐบาล ไม่ได้ แปลง ความ สัมพันธ์ระหว่างประเทศให้เป็นคะแนนคือมันอย่างนี้ฮะ ก็คือ เรื่องหนึ่งที่นักการเมืองจะหาคะแนนได้ก็คือเรื่องการหาเรื่องกับเพื่อนบ้าน แล้วพอหาเรื่องแล้วเนี่ยเรามีความเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วเราก็ทำขึงขังขึงขังขึงขังแสดงมาดผู้นำ
อืม อืม
แล้วก็
ครับ
ยิงปืนไปปัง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 อะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อืม
โอ้โหนี่ให้เห็นถึงเรารักษาอธิปไตยเราเข้มแข็งเราแข็งแรง นะเราปกป้อง ชีวิตของคนในชาติของเราที่เป็นคนไทยนะ
ครับ
อะไรอย่างนี้แม้แต่เพียงคนเดียวว่านี่มันได้เป็นคะแนนนะฮะยิ่งตอนจำคุณทักษิณได้ไหมตอนสมัยเป็นนายกอ่ะ
ลัทธิ อืม
นะฮะมีเรื่องกับทางเขมรนะครับแล้วส่งเครื่องบินเข้าไปรับออกมาไม่ให้ขึ้นยิงให้หมดนะฮะใครไม่ให้ขึ้น
อ่า อ่า อืม อืม
โอ้โหได้ใจเลย แม่ถ้าสมัยก่อนนี่สมัยก่อนเน็ตไม่ดังไม่โซเชียลไม่แรงถ้าสมัยนี้แล้วทำแบบนั้นนี่รับรองเน็ตแตกแน่เลยชาวโซเชียลนี่
ครับ <chuckles>
แซ่ซ้องสรรเสริญกันใหญ่เลยแน่นะฮะคือคะแนนเสียงเนี่ยมากันเต็มพูดง่ายๆ
ครับ อืม
เหมือนปูตินเนี่ยเฮ้ยมันต้องบุก มันต้องบุกยูเครน บุกเลยเนี่ยเขาก็ได้คะแนนในประเทศเขานะครับ นี่เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่าง
ครับ
อืม
นี้เหมือนในอเมริกาก็เหมือนกันอเมริกาสามารถที่จะ control อิรักคูเวต อะไรต่างๆไปรบไปแสดงอำนาจบาตรใหญ่ต่างๆในทางทหารมันเป็นแปลงเป็นคะแนนความนิยมในทางการเมืองได้ แต่เคสของไทย ไม่ใช่อย่างนั้นน่าแปลกใจมากน่าแปลกใจมากอาจจะเป็นอย่างที่คุณนพรัตน์พูดอะเอ๊ะมันมีประเด็นทางการเมือง
อืม
ปิดตา ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงไหนอย่างไรหรือไม่ตรงนี้น่าสนใจมากนะฮะพี่ชาติถามได้ตรงประเด็นว่า ทำไม รัฐบาลไทย ถึงได้บางคนใช้คำว่าอ่อนด้านการต่างประเทศอ่อนเรื่องการเจรจา
อืม
ทุกอย่างนี่อ่อนล้อไปตามที่เขาพูดว่ายังไงก็ว่ากันตามนั้นไปโอ้เขาไม่ได้ยิงเราเขายิงขู่เราเฉยๆก็ว่าไปทั้งที่ยิงใส่เรือไทยชัดๆแล้ว
อืม อืม อืม
<chuckles>
ก็
ครับ
อืม
ไอ้เรื่องเข้าไปในเขตพื้นที่ของเขาประมงหลงทาง
อืม
บอกประมงหลงทางไม่ชำนาญทางมันจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ตกลงของเราเนี่ย
อืม
เราได้ตรวจสอบlat long latitude longitude ของ กองเรือที่เข้าไปหรือยังชัดๆหรือยังว่าเราหลงทางเข้าไปถ้าเราหลงทางไปก็แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่เคยออกมาจากปากของหน่วยงานของประเทศไทยเลยครับว่า
อืม นะไม่เคย
เราจะอย่างนั้นเราจะอย่างนี้น่าแปลกใจมากครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ เงียบเป็นอันนี้เลย <laughs> คือ ไม่มีการพูดอะไรที่มัน ชี้แจงอะไรออกมาเลยนะ
วันนั้นบอกว่าจะมาถึง5
ผมว่า
โมงเย็นอ้าวก็คนของทางการนะเป็นคนบอกว่า5
อืม
โมงเย็นจะมาถึง ปรากฏว่า5 โมงเย็น ไม่มา2 ทุ่มไม่มาอ้าวผ่านไปวันหนึ่งไม่มาผ่านไป2
อืม
วัน3 วันอ้าวนี่มันวันที่3วันที่4แล้วไม่เห็นเลยนี่แสดงว่า
อืมอืม
เรื่องนี้นี่ไม่สามารถที่จะ control อะไรได้เลย หรือ
อืม
ไม่ได้ control ตั้งแต่ต้น
ลงอะไรไม่ได้หรือเปล่า
หรือมีปัญหาอะไรอย่างไรหรือไม่อันนี้ก็น่าศึกษาอยู่ครับ
อืม
ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลก็ให้สัมภาษณ์แบบขึงขังอะว่าโอเคคือการปล่อยตัวของสี่คนไทยที่ทางการพม่าเนี่ยเขาจับตัวไปบอกจะต้องไม่มีเงื่อนไขปล่อยอย่างเดียวไม่มีเงื่อนไขไง แต่ว่าผ่านมาแล้ว3-4 วันนี้ก็ทางการปรากฏว่ามันไม่มีอะไรที่มีความคืบหน้าเลยคนก็เลยสงสัยอย่างที่
ยังไม่มี
ครับอืมอืม
ยังไม่มีการยื่นหมูยื่นแมวไงผมว่านะ
ครับ
เออ
อืม ครับครับอ่ะก็ต้อง
มันต้องยื่นหมูยื่นแมว
ครับ
ไทย อาจจะยังแบบ ยังเบี้ยวเขาอยู่อะนะ
ครับ
ผมว่ามัน ต้องมีการแลกเปลี่ยน นะครับ
อืม
ดูแล้วโอ้โหเปิดแนวรุก ในชายแดนเนี่ยหลายด้านเลยทั้งทางบกทางน้ำ นะครับ
อืมอืม